ใจเย็นๆ
สวัสดียามเช้าจ้ะ วันนี้มากรีดยาง แต่พอดีว่าฝนตกหน้ายางยังไม่แห้ง เจออะไรสักอย่างขาวโบ๊ะเลย นี่ นู่น แล้วก็นู่น เดี๋ยวพาไปเก็บกันนะจ๊ะ เก็บตรงนี้ก่อน กล้อง กล้อง ดอกใหญ่อวบๆ กำลังน่าแกงเลยละ ไม่เอามีดมาจิ้มเนาะ อันนี้เขาเรียกเห็ดปลวกจิกเนาะ ใช่ไหมยายลอย
ใช่ ปลวกจิก
มาเก็บเห็ดปลวกไปแกงกันจ้า ดอกใหญ่ๆ ขาวโบ๊ะเลย ถ้ามาเช้ากว่านี้เราน่าจะได้ดอกตุ่มๆ ข้างล่างปลวกเขากินหมดแล้วจ้ะ เหลือแต่ข้างบนไว้ให้เรา
โอ้ย โบมันแตะดีๆ โบอย่าเหยียบเด้อโบ โบอย่าเหยียบเด้อ
ดอกนี้งามๆ ไปกันต่อ นี่ประมาณนี้กำลังพอดีเนาะ ดอกตุ่มๆ เมื่อวานตอนเย็นฝนเทลงมา ยางไม่มีปี่มีขลุ่ย ก็เลยทำให้เขาขึ้นมาเต็มเลยจ้า โอ้ นิ้วจิ้มเอา โอ้ย ทำไมไม่เอามีดมาด้วยเนี่ย นี่มีดอกตูม เอา ดอกตูมเขากินขาไปหมดแล้ว เหลือแต่ดอก โอ้ กล้องซูมชัดไหมเนี่ย ได้กินแกงเห็ดปวกกันแล้ว เอ๊ะ หรือว่าจะหมกดี หมกใส่ใบตองหอมๆ เนาะ โอ้ย อันนี้โดนแมงกิน ไม่เป็นไร แบ่งกันกิน ตรงนี้นูนๆ อันนี้จะออกดอกเล็กๆ นิดนึง ถอนยากนะ ขาดเลย เห็ดปวกเขาน่าจะออกช่วง ถ้าสมมุติว่าแดดออกทั้งวันแล้วตอนเย็นฝนตกอะไรเงี้ย น่าจะเป็นอย่างนั้นเนาะ เพราะว่าเมื่อวานแดดทั้งวันแล้วก็ตอนเย็นฝนเทลงมา มันก็ขึ้นมาเต็ม สงสัยปลวกเขากินเชื้อไม่ทัน มันก็เลยขึ้นมาได้ มันก็เลยเป็นอาหารของเรา ใช่ไหมอ่ะ น่าจะใช่เนาะ <laughs> เดาเอาค่ะ สมมุติฐาน อ๋อ แต่คนข้างในเขากินแล้ว งาม ดอกนี้งาม ยังไม่หมดนะคะ เดี๋ยวพาไปต่อ เอาข้ามดอกนี้มา นี่ น่าจะได้สักหมกหนึ่งแล้วเนาะ นู่นอีกกองหนึ่ง นี่ค่ะ มีดอกเล็กๆ กำลังขึ้นมา ใครมีเมนูอะไรที่พิเศษพิเศษแนะนำบ้างคะ อยากลองเมนูใหม่ๆ มั่ง ที่เคยทำก็จะมีหมก มีแกง ลวกจิ้ม น่าจะมีอย่างอื่นอีกได้ไหมคะ ผัดอะไรอย่างนี้ ผัดก็เคยแล้ว ใส่ต้มยำก็เคยแล้ว โอ้ อันนี้ดอกเล็ก ถ้าทางกล้องจะไม่ชัด ไม่ได้เอาขาตั้งกล้องมาค่ะ ต้องขออภัยถ้าไม่ชัดนะคะ พยายามจะเก็บให้มันโดนดิน จะได้ล้างง่ายขึ้น นี่ดอกเล็กเพิ่งขึ้นมา กว่าจะเก็บเสร็จนี่นิ้วคงจะหงิกเลย ถึงว่าโบราณเขาว่าเข้าป่าก็ต้องพกมีดพกพร้า ไม่เจออย่างหนึ่งก็ต้องเจออีกอย่างหนึ่งแหละเนาะ แหม มีดอกใหญ่อ้วนด้วย ขึ้นมายังไงเนี่ย งอ งอ เจอแต่ดอก ได้แต่ดอก กองไว้ที่เดียวกัน จะได้เก็บง่ายขึ้น อ้าว ดอกนี้โดนกินไปแล้ว แต่บางที่เขาใช้ไปเก็บกลางคืนใช้ไฟส่องเอา เขาก็จะได้ดอกตูมขึ้นค่ะ นี่อยู่ตรงนี้ดอกใหญ่เลยค่ะ อุ๊ย เกือบเหยียบ มีมดแดงกำลังจะมารอขิวกิน ขอก่อนนะ อ่ะ ชิ้นนี้ให้ อุ๊ย หัก โดนฝนเมื่อคืนสงสัยจะช้ำหมด มีหัก มีเปื่อย มียุ่ย ถ้าเป็นแบบบานๆ แบบเนี้ย ดินทรายจะเข้าไปข้างใน ล้างยากค่ะ อุ้ย โอ้ ท่าทางแถวนี้แมงเยอะแฮะ โดนแมงกินเยอะ โดนกินไปแล้ว หมดแล้ว หมดแล้ว กินไปซะอะ ทั้งหมดก็จะได้ประมาณนี้จ้า ได้อยู่แกงหนึ่งค่ะ แต่ยังเก็บยังหาไม่หมดนะคะ ยังเหลืออีก เพิ่งจะเริ่มต้นสวนแรกปะตรงปลายนี้เอง จะลองดูว่าจะมีมาเพิ่มอีกไหม อย่าลืมนะคะ เพื่อนๆ ที่ติดตามรับชม โปรดแนะนำว่ามีเมนูอะไรที่ออกมาใหม่ๆ มั่ง อยากจะลองทำเมนูใหม่ของเห็ดปลวกมั่งค่ะ อย่าลืมร่วมแชร์แบ่งปันกันมั่งนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ